ทุกคนเคยได้ยินเรื่องทะเลทรายอันร้อนระอุใช่ไหมล่ะ แต่เชื่อไหมว่ามีปรากฏการณ์สุดขั้วที่เกิดขึ้นได้ในทะเลทราย นั่นคือ น้ำแข็ง ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ ที่ทะเลทรายอัตากามา ประเทศชิลี ซึ่งแห้งแล้งที่สุดในโลก กลับมีรายงานการเกิดหิมะและน้ำแข็งมาแล้ว มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน หลักๆเลยคือความสูง อาตากามาอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมาก อากาศจึงเย็นเยือก แล้วลมพัดพาความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกเข้ามา บูม เกิดเป็นหิมะ ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ นักวิทยาศาสตร์พบว่า แม้แต่แบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในน้ำแข็งเหล่านี้ ยังสามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายสุดๆ เหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ และนั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด เพราะบางทฤษฎีเชื่อว่า สภาพแวดล้อมแบบนี้อาจคล้ายคลึงกับดาวอังคาร แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากน้ำแข็งในทะเลทรายได้อีกบ้าง ติดตามเรื่องราวต่อไปให้ดี เพราะความจริงอาจจะยิ่งเหนือจินตนาการ